เธอตื่นก่อนเพราะอาทิตย์ขึ้น ไม่ใช่เพราะมีเวลาเหลือ แต่เพราะไม่มีเวลาให้พักเลย เธอเป็นลูกสาวคนเดียวที่ต้องดูแลแม่ ซึ่งป่วยติดเตียงมาหลายปี ไม่มีพี่น้อง ไม่มีคนช่วย ไม่เงินเดือนประจำ มีแค่หน้าที่กับความรักที่แบกเอาไว้บนบ่าทั้งสองข้าง ตอนแม่ล้ม เธอไม่ได้เตรียมใจไว้ก่อน หมอบอกว่าแม่จะลุกไม่ได้อีกแล้ว ตั้งแต่นั้นเธอกลายเป็นทุกอย่างในบ้าน เป็นพยาบาล เป็นแม่ครัว เป็นคนทำความสะอาด เป็นนักกายภาพบำบัด เป็นคนเช็ดตัวแม่ทุกวัน และเป็นคนที่ต้องยิ้มแม้ในวันที่ใจพัง เธอไม่มีเวลานั่งร้องไห้ เพราะข้าวในนาก็ต้องปลูก ไร่มันสำปะหลังก็ยังรอคนพรวนดิน บ่ายวันไหนที่แดดแรงหน่อย เธอรีบปั่นจักรยานเข้าหมู่บ้าน ไปตัดผมให้ยายข้างบ้าน 40-50 บาท มีคนถามว่าเหนื่อยไหม เธอแค่หัวเราะแล้วบอกว่า ก็แค่เหนื่อยเฉยๆ แต่ไม่มีสิทธิ์จะหยุดได้นี่ค่ะ ทุกวันเธอแบ่งเวลาระหว่างดิน โคลน น้ำ กับน้ำตา เวลาที่อ่อนแอที่สุดของเธอคือหลังแม่หลับ เธอจะนั่งนิ่งๆ หน้าบ้าน ฟังเสียงลม เสียงกบร้อง เสียงอะไรบางอย่างที่เงียบจนเข้าใจตัวเอง บางคืนเธอแค่ภาวนาให้แม่ไม่เจ็บ บางคืนเธอแค่อยากให้พรุ่งนี้ไม่มีฝน เพราะถ้าฝนตกมากไป มันจะพาน้ำตาเธอลงไปในแปลงมันด้วย หลายคนอาจจะมองว่าเธอเป็นผู้หญิงธรรมดา แต่ในสายตาของแม่ เธอคือโลกทั้งใบ เธอคือคนที่ทำให้ชีวิตแม่ยังมีความหมาย เธอคือลูกสาวที่ไม่เคยทอดทิ้ง ไม่เคยมีวันไหนที่เธอพูดว่าเหนื่อยจนอยากหนี มีอยู่ครั้งหนึ่ง แม่ไข้ขึ้นสูงตอนกลางคืน เธอต้องอุ้มแม่ขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่ไปโรงพยาบาลคนเดียว ฝนตกหนักมาก เธอบอกว่าตอนนั้นเธอกลัวมาก แต่ไม่ใช่กลัวเปียก เธอกลัวว่าถ้าเธอเป็นอะไรไป จะไม่มีใครดูแลแม่ เธอไม่มีวันหยุด ไม่มีโบนัส ไม่มีใครปรบมือ ไม่มีคลิปไวรัล ไม่มีรางวัลลูกกตัญญู มีแค่ความเงียบกับรอยยิ้มบางๆ ของแม่ เวลาตื่นขึ้นมาแล้วเห็นหน้าเธอ เธอเคยอยากไปเรียนตัดผมในเมือง เคยฝันว่าอยากเปิดร้านเล็กๆ แต่วันนี้เธอเลือกจะตัดให้ฟรี ตัดให้ยายที่ไม่มีเงิน ตัดให้คนในหมู่บ้านที่เดินไม่ได้ ตัดด้วยใจที่ไม่หวังอะไรตอบแทน มีคนเคยพูดว่า คนที่เหนื่อยที่สุดในโลก มักเป็นคนที่ไม่พูดถึงความเหนื่อยเลย และเธอคือหนึ่งในนั้น วันนี้เธอยังอยู่ในบ้านไม้หลังเดิม ในหมู่บ้านเงียบๆ ที่ใครบางคนอาจมองว่าไม่มีอนาคต แต่ถ้าคุณได้ฟังเรื่องราวของเธอ คุณจะรู้เลยว่า อนาคตที่ดีบางทีก็ไม่ได้อยู่ที่เงินหรือเมืองใหญ่ มันอยู่ที่ใจของคนที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อชีวิต ถ้าคุณกำลังรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าชีวิตมันไม่แฟร์ ให้ลองคิดถึงเธอคนนี้ ผู้หญิงธรรมดาที่แบกทั้งแม่ ทุ่งนา และความฝันไว้บนไหล่เดียวกัน เธอไม่เคยดังในโลกออนไลน์ แต่เธอยิ่งใหญ่ในโลกของแม่เธอเสมอ นี่ไม่ใช่เรื่องราวที่เวอร์วัง แต่มันคือความจริงของผู้หญิงหลายคนที่ต่อสู้เงียบๆ อยู่หลังประตูบ้านทุกวัน และบางครั้ง แค่การได้ฟังเรื่องของเธอ ก็อาจทำให้เราลุกขึ้นสู้อีกครั้ง